วิธีทำไม่ให้แสดงชื่อแอปหน้าจอโทรศัพท์มือถือ แอนดรอยด์ ปกติแอปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือจะแสดงชื่อแอปนะครับ ถ้าต้องการไม่ให้แสดงชื่อแอป แตะที่การตั้งค่าหน้าจอมือถือ แล้วให้เราแตะที่ภาพพื้นหลังและสไตล์ เลื่อนมาแล้วแตะที่หัวข้อไอคอน ตรงที่ไอคอนเราสามารถปรับขนาดของแอปได้นะครับ แต่ถ้าต้องการให้ขนาดเท่าเดิม แตะที่กู้คืนก็จะกลับมาค่าเริ่มต้นนะครับ ต่อไปแสดงชื่อแอป ถ้าเราเลื่อนปุ่มปิด ก็จะไม่แสดงชื่อแอปขึ้นมานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแตะที่ใช้ กลับไปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรา ก็จะเห็นแต่ละแอปจะไม่แสดงชื่อขึ้นมานะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ